สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของน้ำนองค่ะ วันนี้น้ำนองพาทุกคนนะคะ มาเที่ยวที่สวนตาสิทธิ์นะคะ จังหวัดสระบุรี เดี๋ยวที่สวนตาสิทธิ์มีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ โอเค ตอนนี้เราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็จะมาดูบริเวณรอบๆของสวนตาสิทธิ์นะคะ ค่าบริการแค่คนละ 120 บาทนะคะ ถือว่าถูกมากเลย สวนตาสิทธิ์ก็จะใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็จะมีลำธารน้ำสีฟ้าสวยงามมากเลยนะคะ แล้วเขาก็จะทำฝายไว้แบบนี้นะคะ จะยาวไปเลยนะคะ ประมาณ 1-2 กิโลได้นะคะ คือกว้างใหญ่มากเลย จุดนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ จะมีซิงค์ล้างจานด้วยนะคะ อยู่ตรงนู้น ห้องน้ำมีหลายจุดเลย ก็จะเป็นห้องชักโครกแล้วก็ฝักบัวรวมกันเลยนะคะ ก็สะอาดในระดับหนึ่งนะลูก ตรงนี้ก็จะมีชิงช้าด้วยนะคะ ชิงช้าจะมีหลายจุดเลย มีทั้งในน้ำแล้วก็บนบก ในน้ำก็จะมีชิงช้าเหมือนกัน ตรงนั้นนะคะ มันก็จะเป็นสวนบรรยากาศเป็นบ้านสวน แต่ว่ามีลำธารที่สวยนะคะ ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นบริเวณรอบๆนะคะ ค่ะ และตอนนี้ก็ถึงเวลาเล่นน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเล่นน้ำกันเลย ค่ะ และตอนนี้เราก็ลอยคออยู่ที่ในน้ำนะคะ นี่ น้ำใสไหลเย็นมากเลย เห็นตัวปลาด้วยนะคะ นั้นขออนุญาตไปว่ายน้ำก่อนนะคะ บ๊ายบาย ค่ะ แล้วตอนเราเล่นน้ำอยู่นะคะ เราก็พบเจอกับสิ่งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าสิ่งนี้คืออะไรนะคะ <laughs> ปกติปลาพยูนอยู่ในทะเลใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ปลาพยูนอยู่ที่สวนตาสิทธิ์ค่ะ อันนี้คือปลาพยูนนะคะ <laughs> โอ๊ย ปลาพยูน
แต่นี่มันต้นกระท่อมนี่
<laughs> แล้วก็มีต้นกระท่อมด้วยใช่ไหมคะ ทุกคนรู้จักต้นกระท่อมไหมคะ
ใช่เนี่ยกระท่อม สูงมากเลย เนี่ยกระท่อม
โอเค
กระท่อมหรือกระท้อนวะ
แล้วนี่ก็คือปลาพยูน <laughs> ปลาพยูนลอยอยู่นะคะ โอเค เดี๋ยวไปเล่นน้ำต่อนะคะ เตียงนอนธรรมชาตินะคะ
คืนนี้นอนตรงนี้ ฮะ
ก็นอนแบบนี้แล้วก็ลอยไปเรื่อยๆได้เลยค่ะ
เรากลับไปท่าพระยาได้ไหม
<laughs> แล้วก็มีธรรมชาติ มีเสียงน้ำไหล เสียงนกร้อง มีส้มโอที่น่ากิน
ต้องโของใครก็ไม่รู้
แล้วก็มีใบนี้ด้วย ใบนี้เรียกว่าอะไรเอ่ย ใบนี้เรียกว่าอะไรคะ คุณพยูน
บายบอย
อ๋อ ใบบอน รอบๆก็ร่มรื่นมาก คนไม่เยอะนะคะวันนี้
อืม
ใช่ วันนี้คนมาแค่ปิกนิกกัน ต่อไปจะเป็นการ ต่อเรือนะคะ เดี๋ยวเราจะต่อเรือไปเรื่อยๆ คลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเล่นน้ำกันนะ อันนี้คือการต่อเรือไปเรื่อยๆ
ไม่ขึ้นอะไร
อันนี้คนไม่เยอะนะคะ ก็เล่นน้ำได้นะ เหมือนแบบเหมาลาน โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นฝั่งกันแล้วค่ะ ไปทานข้าวกัน โอเคไปเลยบืน เรือเราเร็วมากเลยนะคะ อันนี้คือผู้โดยสาร ตึ๊ดตึ๊ด แล้วก็จะถึงแล้วค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเค แล้วเราก็ถึงท่าแล้ว โอเค เดี๋ยวเราเอาห่วงยางไปเก็บนะคะ แล้วก็ขึ้นไปอาบน้ำทานข้าวกัน สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นยามค่ำคืนที่สวนตาสิทธิ์นะคะ มีพระจันทร์ด้วย แล้วก็มีเต็นท์ นะคะ มีอยู่เต็นท์เดียวนะคะ วันนี้ก็คือเหมาเต็นท์ได้เลย
เอาลาน
เหมาร้านได้เลย
ฉันว่าต้องเปิดไฟตรงนู้นนะแล้วก็ปิดตรงนู้น
อันนี้ก็เป็นยามค่ำคืนนะคะ ค่ำคืนก็ไม่มีอะไรมาก ตรงนั้นก็จะเป็นบ้านของคุณตา แล้วก็บ้านหลานๆ และเราก็กำลังจะมาเข้าห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำก็อยู่ใกล้ๆนะคะ ทางเจ้าของสวนใจดีมากเลยนะคะ เปิดไฟให้ไว้ที่ห้องน้ำจุดล้างจาน แล้วก็ ที่เต็นท์มีอีก2ดวงนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะคะ สำหรับคืนนี้กู๊ดไนท์ค่ะ สวัสดียามเช้าที่สวนตาสิทธิ์ค่ะ บรรยากาศเงียบมากเลย ตอนกลางคืนก็จะร้อนๆหน่อย แต่ว่าตอนเช้าก็ บรรยากาศดีมากเลย มีดอกไม้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปอาบน้ำแปรงฟันแล้วก็กลับบ้านกันนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเราก็จะเตรียมตัวกลับบ้านกันแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ ช่วยดูนะคะ แล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้นะคะสำหรับวันนี้ช่องน้ำนอง Channel นะคะ ก็ ขอ ลาก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นที่ไหนก็ติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย